เที่ยวเยี่ยมพระอาพาธ เป็นหลวงลุง ที่เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว ไปผ่าตัดสองครั้ง ก็น่าสงสารท่าน
เพราะว่าเสียงขัดก็แก๊กแก๊กแก๊กเอ๊ะคิดว่าใครมาทำ
เป็น
คิดว่าใครมาทำว่าเสียงขัดแก๊กแก๊กแก๊กอยู่นี่
ข้างในนี่เป็นป่าหมดเลย
ทำเป็นธรรมชาติ
อืมอ่า
หลงลุงหลงลุงยาแนวเองแล้ว
เหรอ โอ้สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
อามาอามาจากบ้าน
อ๋อ
อืม
ก็เลยพาเที่ยวชม
เที่ยว
ไปเรื่อย
ขยันอืม
พระเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เอง
อืม
แต่ไปไปกิจนิมนต์ไหนนี่นะครับไป
ไอ้ ไอ้ขับรถยนต์ว่ายังนั่งอยู่ข้างในก็ยัง
ใช่
เขามองไม่เห็นแต่ถ้าขับมอไซค์นี่มองเห็นชัด
ใช่
อืม
แต่มันก็เป็น
มีที่ประเทศไทยนี่แหละที่เขาถือที่เขา
เป็นประเพณี
อืม
ประเพณีแต่ละหมู่บ้าน
ที่ประประเทศเวียดนามประเทศลาวเขาขี่มอเตอร์ไซค์พระยิ่งในพม่านี่แถวทาง
นายกนั่งนั่งก่อน
นี่มีต้นไม้ลูกอะไรน่ากินจัง <laughs> นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้น่ากิน
เอ่อตอนนี้เขาเรียกว่าสมโกย
ชุมชุม ส้มกินได้เหรอ
กินได้
อ๋อกินได้ด้วยเหรอ
รถมันก็
ฮะ
มันก็เปรี้ยวๆหน่อย
ตะ มึง ตะมึงกินให้กูดูดิกูจะได้กินตาม
มันยังไม่สุกเอาสุกหน่อย
กินกินอย่างนี้กินได้ไหม
มันยังมันยังดิบอยู่สุกก่อน
ยังอ่อน มันยังอ่อนกินได้
สุกมันจะสุกมันจะดำเหมือนองุ่นน่ะ
แต่มันยังอ่อน
ตอนนี้มันจะอาจจะคันระคายคอหน่อย
อ๋อมันแค่แค่มาดัน
ยังอ่อน
อืมกินได้
กินได้แต่มันยังอ่อน
มันจะระคายคอ
อืมเขาเรียกอะไรนะหลวงพ่อ
สมโกยภาษาที่พื้นเมืองแถวนี้
ส้มก่อยก็มันส้มจริงๆนะมันมันเปรี้ยว
บางคนก็เอาตามส้มจริงๆตามแก่ๆนะ
อืม อาจารย์บอกกินได้ก็กินอยากลองลุงใหญ่เป็นคนชอบลองอืมก็
มันมันมันกัดเสลด
อืมอืม
กัดเสลด
ดีมากเหมือนขออนุญาตนั่งนะครับ
อืม
เหมือน ผมไม่ค่อยรู้ธรรมเนียมประเพณีเป็นคนคิด
อ๋อ
อืม
แล้วก็
คิดเมื่อกี้พาเข้าดูวัดที่โรงเรียนมาลีพิทักษ์
ถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อมีอะไรที่ผมทำไม่ถูกต้องต้องขอโทษไว้ล่วงหน้า
อ่าไม่เป็นไรหรอก
ครับ ผม ผมมาที่สนามแข่งรถที่บุรีรัมย์
อืม
ก็เอารถมาส่งรถมาแข่งสองคัน
รถไอ้
รถมอเตอร์ไซค์สามร้อยซีซีกับห้าร้อยซีซี
อ๋อ
เบอร์
เก่ง
ที่นี่ไม่หลวงหลวงพ่อไม่ได้ดูทีวีนะ
ไม่มีทีวี
อืมมัน
ก็นโยบายทางวัดก็ไม่ให้มีทีวี
อืม บางแห่งก็
ก็ดูแต่นี่แหละดูแต่ YouTube บ้างได้
ขอดู YouTube ได้นะ โอ้หลวงพ่อก็เข้าไปดู YouTube ที่ตามตามหมวกผมเลย หลวงพ่อเอากล้องถ่ายที่หมวกผมไว้จะได้จำจำชื่อช่องชื่อ
อ๋อ
channel ต่างๆได้ เป็นช่อง
ช่อง
มิสเตอร์มิสเตอร์ทียาอิ
ฮะ
ข้างล่างนะฮะหลวงพ่อ
มิสเตอร์
อืม
มิสเตอร์ที
ทียาอิ
ใหญ่ ใหญ่เนี่ยเหรอ
อืม ใหญ่ ถ้า
มิสเตอร์ทีใหญ่
ถ้า <laughs> ถ้าเป็น คือ
เตอตีใหญ่
เออถ้าเป็นเอ่อภาษาไทย คนไทยก็จะเรียกว่ามิตร อ่านเป็นมิตรเป็นตีใหญ่อ่ะ
ใหญ่
เออ อ่านเป็นตีใหญ่ คนญี่ปุ่นเรียกอ่านเป็นทียาอิ พวกฝรั่งก็อาจจะมีปนกัน อ่านเป็นนู่นนี่นั่น
ใหญ่
<laughs> เออ ใหญ่ใหญ่
ฝรั่งใหญ่นี่
ใหญ่แปลว่ายาอิ ยา ยาอิ ไอ ไอตัวเดียวอ่านว่าอิไงหลวงพ่อ
อ๋อ
อืม
เข้ามาในนี้มืดตึ๊บฝนจะตกอีกแหละ
มืด
อืม พอฝนตกเราก็เข้าบ้านไม่ได้ทางนั้น
อ้อมฟ้าคลอง
ทาง เออ อ้อมอีกแล้ว
อืม
หลานไปรับเพื่อเมื่อวานนี้ ก็เลย ยังไม่ได้เข้าสนามก็มาเยี่ยมหลวงลุง
ที่นี่เขาแข่งเมื่อไหร่
แข่งวันที่วันที่แปดตอนตอนบ่ายสามโมง
เขาก็ถ่ายทอดอยู่เรื่อยนี่ก็มีลิงก์
ใช่ใช่แต่เออ หลวงพ่อก็ดูจาก YouTube ได้ดูดูย้อนหลังครับ
ใช่ ก็เคยดูเหมือนกันเคยดู
ใช่ ดูย้อนหลังได้ เพราะว่าเขาถ่ายเป็นช่อง YouTube แล้วก็มาเปิด
อืม
เรามาเปิดย้อนหลัง แต่เราไม่สามารถดูตอนสดๆได้มั้ง แต่ถ้าเข้าเป็นช่องทีวีแล้วก็ดูสดๆก็ดูได้ อืม เอออาจารย์แกเอาน้ำมันมาหล่อไม่ให้มดขึ้นดีนะฉลาด
ใช่
น้ำมันน้ำมันก้นอ่างเครื่องเครื่อง น้ำมันเครื่องเก่าๆเนี่ยนะ
อืม
อืม
มันจะเปื้อนหน่อย
ก็ได้ผลนะฮะ ขอให้มันมีไอ้พวกแมลงร้ายต่างๆ อย่าให้ขึ้นมาทำอะไรเราก็พอละ อืม น่ากลัว อาจารย์เป็นคนที่ที่นางรองนี่นะฮะบ้าน
ที่นางรองเลย
บ้านเดิมเป็นคนที่นี่เลยฮะ
อ่า ที่นี่
ก็ ก็พี่ชายแต้มกัน
อืม
พี่ชายเต้น
อ๋อเป็นพี่ชายด้วยเหรอ
อ่าเป็น
แต่เป็นลูกพี่ลูกน้อง ไม่ใช่
ลูกพี่
อ๋อ
พี่ชายไม่ใช่ท้องเดียวกัน
ชายฉันเนี่ย ฉันจะเป็นลูกพี่ชาย
อืม ถ้าภาษาบ้านผมเรียกลูกอาแปะอาเจ๊ก
อ่า
เออไอ้กินไอ้นี่เข้าไปคันคอจริงด้วยนะ
มันระคายคอมจะกัดเสลดนี่
มันกินน้อยแค่สองเม็ด อืม นี่อยู่ในนี้เงียบดีหลวงพ่อก็กะ อยู่ในนี้อีกนานนะ
ไปอยู่นาน
โลกของเราก็มีอยู่แค่นี้นะ แล้วก็ เบื่อเบื่อก็ เดินออกไป ที่ ที่วัด
อ่า
เจ้าอาวาสที่นี่เขาใจดีไหม
อ่าก็ ดี
เจ้าอาวาสคนที่ไหนหลวงพ่อ
คนที่นี่
อ๋อ อืม ก็ถ่ายถ่ายรูปหมวก หมวกผมไว้
อ่าจำได้
ครับ อืมภาษาไทยก็ได้นะเขียนว่าไม่ ไม่พิมพ์ว่าไม่แน่ แล้วมันจะขึ้นแถวที่สี่เลยไม่แน่ออนทัวร์ พิมพ์แค่ไม่ แล้วก็สระแอนอหนูแค่นั้น ดีนะอยู่นี่ยังมี Wi-Fi สามารถติดต่อกับคนใหญ่ได้คนข้างนอกได้ ถ้าหลวง อาจารย์เหงาก็เข้าไปดูใน YouTube ผมแล้วก็สามารถคุยกันได้คือคุยที่คอมเมนต์
อ่า
คอมเมนต์ข้างล่างนะ คุยได้ขอเบอร์โทรศัพท์คุยขอเบอร์ละขอ ไอ ดี ไลน์อะไรต่างๆก็ออกไปเลยออกไปสู่โลกภายนอกเลยเพราะว่าผมมีคนดูอยู่ทั่วโลกฮะ มีคนดูทั่วโลกแล้วก็ มี เอ่อเพื่อนชาว ประเทศลาวประเทศเวียดนาม ญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาแอฟริกาต่างๆที่เรา ที่เราส่งลิงก์ให้เขาดูฮะเราเราไปกดบวกเพื่อนในเฟซ ใน ในเฟซเราก็สามารถที่จะส่งลิงก์ส่งอะไรต่างๆไปทั่วโลกได้ แล้วก็ อาจารย์ก็สามารถที่จะคุยกับคน ถ้าเผื่ออยากจะคุยกับใครก็เจาะเจาะเจาะจงไปคุยกับคนนั้นแบบในเฟซอาจารย์
อืม
ไปขอเป็นเพื่อนไปบวกเพื่อนอะไรต่างๆครับจะได้ไม่เหงานะครับอาจารย์ครับ
เหมือนเฟซเหมือนไลน์เนี่ยเนาะ
เพราะว่าเรา
เป็นเป็นพระก็ฟังแต่ธรรมะแล้ว
เออมันก็ต้องมีอีกมุมหนึ่งบ้าง
ก็ก็ดู
อยู่
ว่า
ก็ดูดูอยู่
อืมเขา
ลงไม่ถ้าอยู่ป่าแบบนี้
สื่อสารมวลชนต่างๆก็ชอบดูอยู่
เขา ใช่ถ้าเราชอบทางไหนเราก็
ดูชอบดูสารคดีบางอะไรบาง
อืม
ท่องโลกกว้าง
ว่าจ่วยบางจากเพื่อนผม จ่วยบางจาก
แต่การบันเทิงก็ไม่ค่อยไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบดู ดูหนังฟังเพลงอะไรไม่ชอบ
ชอบ ชอบพวกสารคดีความรู้ชีวิตสัตว์ชีวิตคนป่า
ดูสารคดี
ชีวิตพวกผิวดำพวก คนในป่าอะไรต่างๆพวกนี้
ใช่ชอบดูไป
อืม การผจญภัยอะไรต่างๆพวกนี้ ก็ถ้าเผื่อดูช่องผมก็จะเห็นการท่องเที่ยวในลักษณะที่ว่าไปดูถนนคนเดินเปิดท้ายต่างๆ ก็มีออฟโรดมีเข้าป่าบ้าง
มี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 อยู่หลายคนนะดูเกี่ยวกับ
อืม มีอันแน่
เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยที่เขาไปทำ
อืม
ทึ่งทั่วโลกอะไรไอ้ ในการ เกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารเกี่ยว กับความเป็นอยู่ของ คน ทั่วโลกอ่ะ
ครับ อืม
ก็จะเน้นไปคนป่าคนอะไรเงี้ย
เออครับครับ
คนป่าคนบ้านนอกบ้านนาอะไรเงี้ย
เออเมื่อ
ก็อยู่แบบอยู่แบบ มันพึ่งพาอาศัยเทคโนโลยีอะไรนะอยู่แบบธรรมชาติ
เออ ไปไปเยี่ยมพวกเบดูอินไปดูที่เขาอยู่ในน้ำแข็งอยู่หก
ใช่
ลบหกสิบองศาแล้วก็เลี้ยง
เขาก็อยู่ได้
เลี้ยงกวางนะที่ ใช่ไหมอาจารย์ที่ดูเนี่ยที่
กวางเรนเดียร์นะ
อ่าที่เขาตัดเขานะ แล้วเอาปาก ดูดไอ้เขาที่ตัดทำให้แผล <laughs> หาย
แข็ง ไปเจาะเจาะน้ำแข็งเนี่ยมันก็ ตกปลาในน้ำแข็ง
อ่าใช่ตกปลาลงไปข้างล่างมันข้างล่างมันเป็นน้ำนิ่มมันแข็งเฉพาะด้านหน้าข้างบน เอารถวิ่งได้บางแห่งวิ่งดีก็ดีไม่ดีตกลงไปยุบ
อยู่ได้ แต่เราไปอยู่กันอยู่ไม่ได้
เพราะว่าเออเราอยู่เมืองร้อนเคย เราต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเขาบอกว่า คนที่อยู่ในเมืองร้อนอยู่ในแอฟริกาที่ตากแดดกับคนที่อยู่ใน เมืองเอสกิโมที่อยู่ในหิมะเอาอุณหภูมิเลือดอะเท่ากัน เลือดมีความอุ่นเท่ากัน
อืม
ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันปรับถึงแม้เราจะอยู่ใน ลบ สิบองศายี่สิบองศาแต่เลือดเราก็ยังร้อนอุ่น
ใช่ ทางมันแข็งไปตามเนี่ยมันคงจะตายแล้วเนาะ
ใช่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 
คงจะเป็นอัมพาตไปเลย
อืม ก็มีมีมีแบบที่ที่เป็นก็มีเขาเรียก heat stroke แล้วเออ heat stroke นี่มันร้อนก็เป็นเอ่อ เป็นเอ่อโดนโดนน้ำแข็ง ซึมเข้ามาจน จนขาตัวเองนี่ ชาหมด แล้วก็ ขาก็เป็นน้ำแข็งเลย รองเท้าไม่ดีเนี่ย เป็นเป็นน้ำแข็งจะเป็นที่ขาก่อน เพราะไปเหยียบเหยียบเดินบนน้ำแข็งตลอดแล้วข้างบนนี่มันเอ็กซ์ไซส์ ข้างบนมันจะมีอุณหภูมิมาช่วยมีการออกกำลังกายมีเอ็ก มีมีการบริหารต่างๆ แต่ถ้าล้มลงไปแล้วตายก็ไม่เน่านะ <laughs> อยู่น้ำแข็งตลอดอยู่ได้เป็น
หมายถึง
เป็นร้อยปีอาจารย์ อยู่ในน้ำแข็งถ้าน้ำแข็งไม่ละลาย ก็เลยมีคน
บาตร
อืม
ฉันหน่อยฉันอาหารในบาตร ตักรวมกันในบาตร
ฉันรวมฉันมื้อเดียว
ก็สุดแล้วแต่
อืม
สุดแล้วแต่ว่า สมัครใจ
อืม พระในวัดนี่เยอะไหมอาจารย์
ก็มีสิบกว่ารูป
สิบกว่ารูปวัดใหญ่นะผมเข้ามาเห็นวัดสร้างเรื่อยๆมีเรือมีอะไร
เจ็ดสิบแปดรูปนี่แต่ว่า ช่วงนี้เขาก็แยกย้ายกันไป
อืม
จำพรรษาที่อื่นบ้าง
อ๋อนี่เข้าพรรษา
เข้าป่าเข้าป่าบ้าง
ธุดงค์เหรอ
ไปหาจำพรรษาในป่าที่สงบสงบ
อ๋อ
จากวัดชิดก็มาวัดพุทธ
โอเคครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับเดินคุยลุยถ่ายดวงใหญ่ใจดีครับ เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ผาสุกปราณบุรีอย่าลืมกดติดตามครับตัวแดงๆใต้คลิปขอบพระคุณครับ
ฮะ วันที่แปดเองไปไปด้วยป่ะล่ะ